และขอต้อนรับ ผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอุดมตันติก้องตา ฝ่ายส่งเสริมการค้าและการลงทุนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ขอนำท่านเข้าสู่การเสวนา Colorful Ocean Strategy and Green Industry กลยุทธ์การตลาดไร้คู่แข่งสำหรับตลาด AEC และการสร้างมูลค่าเพิ่มอนาคตอุตสาหกรรมโลกลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ คุณมังกรธนสารสินรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กล่าวต้อนรับและเปิดการเสวนาครั้งนี้ด้วยครับ
สวัสดีท่านวิทยากร ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนา Colorful Ocean Strategy and Green Industry กลยุทธ์การตลาดไร้คู่แข่งสำหรับการตลาด AEC และการสร้างมูลค่าเพิ่มของอนาคตอุตสาหกรรมโลก กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกไร้พรมแดน เป็นแกนหลักสู่การแข่งขันในระดับสากล ส่งผลให้องค์กรทุกภาคส่วนจะต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขัน เพื่อก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ซึ่งทุกองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน มีความจำเป็นที่ต้องมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อเตรียมความพร้อมและปรับตัวให้ทันต่อสภาวะทางเศรษฐกิจในทุกสถานการณ์ ตลอดจนสามารถใช้ประโยชน์จากการรวมกลุ่มของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างที่เราทราบกันดีว่าในปัจจุบัน แต่ละประเทศ ต้องพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศมากขึ้น มีการปรับตัวและบูรณาการเข้าสู่เวทีเศรษฐกิจการค้าโลก ไม่ว่าจะเป็นในระดับโลกอย่าง WTO และในระดับภูมิภาคสำหรับอาเซียนก็ตาม เราก็ได้มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเศรษฐกิจ และจัดทำเป็นเขตการค้าเสรีอาเซียน จึงจำเป็นจะต้องรวมกันให้เหนียวแน่นในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มก่อนที่จะสามารถไปรวมตัวสู้กับประเทศคู่ค้าอื่นๆได้ ซึ่งอันนี้จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับอาเซียนได้ อาเซียนให้ความสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการวางกลยุทธ์ทางการตลาด และการสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าสู่ตลาดโลก หลังจากดำเนินการไปสู่การจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ AFTA และให้ความเห็นชอบในการให้อาเซียนกำหนดทิศทางในการดำเนินงาน เพื่อมุ่งไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือที่เราเรียกว่าอาเซียน Economic Community เรียกย่อๆว่า AEC ซึ่งมีแนวคิดที่สำคัญที่จะว่าให้อาเซียนกลายเป็นเขตการผลิตเดียวตลาดเดียว หรือ Single Market และ Production Base นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการตลาดการผลิตอย่างเสรี สามารถดำเนินกระบวนการผลิตที่ไหนก็ได้ โดยสามารถใช้ทรัพยากร จากแต่ละประเทศทั้งวัตถุดิบและแรงงานมารวมกันในการผลิต และมีมาตรฐานสินค้ากฎเกณฑ์ระเบียบเดียวกัน กระแสการเปิดการค้าและการลงทุนเสรี และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการมุ่งเน้นทรัพยากรมนุษย์เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาทั้งหลาย เป็นความมั่นคงของมนุษย์หรือ Human Security จึงจะทำให้ผู้ประกอบการต้องการกลยุทธ์ทางการตลาดแนวใหม่ ซึ่งมักจะเรียกกันว่า White Ocean Strategy Green Ocean Strategy หรือ Blue Ocean Strategy โดยมีฐานความคิดการสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดแบบไร้คู่แข่ง และการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์สินค้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมโลก มุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการมีความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งในด้านคุณภาพมาตรฐานสินค้าบริการ มาตรฐานความปลอดภัยในสถานประกอบการและสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น ทัดเทียมกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมในต่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็ต้องสามารถอยู่ร่วมกับสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างมีความสุข ผู้ประกอบการจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านครับ หลังจากที่ได้พูดถึงความสำคัญและเหตุผลของการที่เราจะต้องรู้ทันกระแสโลกาภิวัตน์ไปแล้ว ประเด็นสำคัญ มากในการที่จะช่วยให้เรารู้เท่าทันกับกระแสโลกาภิวัตน์ก็คือเราจะต้องเสริมสร้างศักยภาพของตัวเราเอง หรือเรียกว่า capacity building ในหลายๆด้าน สังคมไทยจะต้องปรับไปสู่สังคมแห่งความรู้ เพราะเป็นปัจจุบันความรู้คือพลังอำนาจในการสร้าง มูลค่าเพิ่มต่อการแข่งขันในระดับสากล นอกจากความรู้ซึ่งจะเป็นฐานที่สำคัญแล้ว เราจะต้องมีกลไกหรือเครื่องมือในการเผชิญกับกระแสโลกาภิวัตน์ เครื่องมือหนึ่งของการตลาดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือ Colorful Ocean Strategy และ Green Industrial ที่จะสร้างความยั่งยืนและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างสมดุล ดังนั้นการที่ประเทศมีเศรษฐกิจขนาดกลางหรือขนาดเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะยืนโดยลำพังจะทำให้ไม่สามารถแข่งขันกับเศรษฐกิจขนาดใหญ่ได้ ซึ่งในที่สุดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อันเป็นการรวมกลุ่มเพื่อเป็นฐานการผลิตร่วมกัน ในระดับภูมิภาคจึงถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และหวังเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญของประเทศในกลุ่มอาเซียนในครั้งนี้ และประเทศไทยก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมั่นใจ ว่าเรามีความพร้อมที่จะแข่งขันในเวทีการค้าของอาเซียน สุดท้ายนี้ผมขอให้ผู้เข้าร่วม เสวนาทุกท่านได้รับทราบถึงกลยุทธ์การตลาดไร้คู่แข่งสำหรับตลาด AEC ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดแนวใหม่ ทั้ง White Ocean Strategy Green Ocean Strategy Blue Ocean Strategy ประยุกต์ใช้เป็นแผนยุทธศาสตร์ในการดำเนินการการตลาด ให้กับองค์กรของทุกท่าน สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สังคม การเมืองของประเทศคู่ค้าในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตลอดจนการสร้างมูลค่าเพิ่มอนาคต สำหรับอุตสาหกรรมโลก เพื่อเตรียมพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในระดับสากล ในปี 2558 ว่ามีโอกาสหรืออุปสรรคตลอดจนความแนวโน้มและทิศทางในอนาคตเป็นอย่างไร อันจะเสริมสร้างไปสู่ความมั่นคงในการแข่งขันทั้งระดับองค์กรและในระดับประเทศต่อไป และในท้ายนี้ผมก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ และนำสิ่งที่ท่านได้รับทราบในวันนี้ไปปฏิบัติ เพื่อเป็นการสร้างให้กับความมั่นคงให้กับอุตสาหกรรมของท่านต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับผมขอเปิดการสัมมนาและขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองรวมทั้งขอให้การสัมมนาในวันนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับ
คนทุกคนเกิดมามีทางเลือกนะครับ จะรวยรัดรวยเร็วก็ทางเลือกหนึ่ง แต่ว่าไม่ยั่งยืน
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะอยู่ในสังคมนะครับ อย่างสง่างามมีความสุขมีคุณค่า มีศักดิ์ศรีเนี่ยเราก็ควรจะต้องยึดมั่นในคุณงามความดีด้วยคือการทำธุรกิจแบบ
อืม ค่ะ
White Ocean เนี่ยนะครับ ไม่ได้โตแบบหวือหวา ไม่ได้แบบว่า รวยทันทีนะฮะ เราค่อยๆเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่สิ่งที่น่าสนใจที่ผมจะบอกก็คือว่าองค์กรที่ประสบความสำเร็จที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยอยู่บน
อืม
White Ocean เท่านั้นเลยครับ
ไอเดียกระจายเศรษฐกิจเพื่อสังคมระดมทั้ง 76 จังหวัด เป็นการกระจายความมั่งคั่งของเศรษฐกิจเพื่อคนในท้องที่ทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศครับ
มีคนถามผมว่า เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวข้องกับโลกของไอทีอย่างไร เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้เป็นเกราะป้องกันได้ในแง่ที่ว่าเราอาจจะเลือกรับในส่วนของเทคโนโลยีบางอย่าง พระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสว่าการที่เราจะเลือกใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทางด้านไอทีหรือด้านอื่นก็ตามเนี่ยควรจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับ สู่รายการ SME ตีแตกครับ มาถึงคะแนนสำคัญและเป็นคะแนนที่ใช้3ท่านนี้จะเป็นคะแนนหลัก แตกไม่แตกอยู่การตัดสินใจตรงนี้แล้วนะครับ แตกหรือไม่แตกครับ ไม่แตกครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอยากจะนำพาทุกท่านมาสัมผัสกับตัวจริงเสียงจริงซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราคงได้เห็น จากทุกท่านที่จะไปเป็นแขกพิเศษสำหรับเราวันนี้เนี่ยนะครับจาก VTR แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนนั้นคงมีคำถามหลากหลายกับเรื่องการเสวนาในวันนี้เนี่ยเราจะนำไปใช้หรือได้ประโยชน์อะไรจากการ ได้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับเวลาไม่มากนะฮะผมขอกติกาเรื่องเดียวก็คือหากพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วส่วนใหญ่วันนี้ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะพยายามเอาความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์การของท่านและสังคมประเทศด้วยนะครับช่วงนี้วิทยากรอยู่กับเราแล้วนะครับมีคำถามใดที่ต้องการจะสอบถามนะครับเรียนได้เลยนะฮะพยายามสอบถามแล้วก็เอาเป็นข้อสดๆเลยตั้งแต่เรื่องกระบวนการกลยุทธ์หน้าน้ำต่างๆเนี่ยนะใน3หน้าน้ำหรือ4หน้าน้ำเนี่ยอะไรเป็นตัวสำคัญที่สุดในวัฏจักรจุดนี้นะครับช่วงนี้วิทยากรของเราเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆผมแล้วนะครับขอเรียนเชิญวิทยากรทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ ท่านแรกครับ นะครับท่านอาจารย์ดนัยกันแก้วฉายครับท่านนี้มีความรู้ประสบการณ์หลากหลายในวัฏจักรว่าเรื่องของ White Ocean ครับท่านมาแล้วครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งดร.พิพัฒน์ยอดพิธีการครับ Green Ocean Strategy นะครับแล้วก็อาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยครับBlue Ocean Strategy ครับเชิญครับ อาจารย์ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นรายละเอียดที่ยังไม่ทันคุยกันก็มีคำถามขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเนื้อหาค่อนข้างจะหลากหลายสำหรับพวกเรานะครับ อย่างที่ผมเรียนบอกนะครับว่าก่อนที่เราจะเกริ่นนำบางส่วนเนี่ยนะครับในการเสวนาในวันนี้เนี่ย ทุกท่านคงทราบนะครับว่าวัฏจักรของ Red Ocean นั้นเป็นอย่างไรนะครับมันมีความแข่งขันกันหลากหลายเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นจะไม่พอนะครับ ตระกูลในการแข่งขันดังกล่าวตรงนี้เนี่ยคือเอาแพ้เอาชนะหลากหลายนะครับแล้วก็คนที่สามารถสร้างความกระจ่างกับพวกเราได้มากที่สุดนั่งอยู่กับผมแล้วนะครับอาจารย์นายครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ กลยุทธ์ต่างๆเกี่ยวเรื่องของน่านน้ำสีขาวที่อาจารย์วางกรอบไว้นะครับซึ่งอาจจะแตกต่างบางส่วนและอาจจะมีการดำเนินการบางเรื่องที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์ของ AEC ด้วยนะครับ AEC ตรงนี้ต้องเรียนทุกท่านว่าอย่างน้อยนะครับเผอิญผมมีประสบการณ์ด้านงาน HR มาประมาณ 22 ปีเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการพัฒนาคนในเรื่องการฝึกอบรมรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามก็เน้นเรื่องคน และคนเหล่านั้นเรามีความเชื่อว่าคนนั้นพัฒนาได้ แล้วผมก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์นายได้ทำไว้กับสังคมปัจจุบันเนี่ยเป็นการเผยแพร่ในสิ่งที่เป็นความยั่งยืนด้วย อยากให้อาจารย์ขยายความว่าทำอย่างไรที่จะประสบความสำเร็จในระบบ AEC ของไทยเราในการทำของ White Ocean ครับ
ครับผมขอสรุปเรื่องของตัว White Ocean นะครับว่าคือเรามีหลักการอยู่ 7 ข้อด้วยกันนะครับ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะฮะจากเว็บไซต์ dgbooks.com ตั้งแต่ปกหน้าถึงปกหลัง แล้วตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันดาวน์โหลดทางเพิ่งแถลงข่าวมาเมื่อเช้านะครับก็เราเป็นสำนักพิมพ์แรกเลยที่เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับหนังสือทั้งหมด 40 ปก ด้วยแนวความคิดแบบ White Ocean นะครับ